ทักทายสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมช่องนี้นะจ๊ะ สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องในการทำอาหาร มื้อนี้สิเสนอเมนูอ่อมกบ อ่อมกบใส่ผักเยอะๆ สารพัดผักเลยจ้าพี่น้อง จริงๆ แล้วมื้อนี้ว่าสิบ่เฮ็ดกับข้าวเด้ หอบอุยุอะยะเข้ามา อ่อมกบให้กินแหน่ว่าซั่น พ่อบ้าน วันนี้ก็เลยต้องมาทำเมนูอ่อมกบกันจ้า เริ่มจากการเด็ดผักย่างอ่างหญ้าซะก่อน ผักมื้อนี้ก็ใส่เป็นผักหลายอย่างจ้า ต้นหอม ผักชี กวางตุ้ง ยอดฟักทองหรือยอดมะอึ ยอดมะระ ยอดมะระขี้นก ขม ขมขม แต่พอถ้ามาใส่แกงอ่อมนี่สิแซ่บ บวบ บวบอ่อนๆ พี่น้อง มื้อนี้ใส่บวบหลายเติบ บวบจะช่วยเพิ่มรสชาติหวาน แล้วก็บักแข้ง ผู้ใดฮู้จักบักแข้งแหน่ บักแข้งหรือภาษาภาคกลางเรียกว่ามะเขือพวง แล้วก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักกะแยงเพิ่มความหอมพี่น้อง ใส่หน่อยก็หอม เอ้ย ใส่หน่อยก็หอม ใส่หลายก็แฮ่งหอม ผักอีตู่เด็ดเข้าไป ใส่หลายๆ เพราะว่าเน้นใส่ผักหลายๆ อ่อมกบเนี่ย อ่อมเป็นอาหารทางภาคอีสาน หมายถึงแกงที่มีน้ำขลุกขลิก เบิ่งแหน่ผักบ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง เต็มกะละมังบักใหญ่ มา เรามาเริ่มขั้นตอนการอ่อมกบกันเลย หั่นตะไคร้ตำเครื่องแกงพี่น้อง ตะไคร้นี่ได้มาจากอำนาจเจริญพุ้นเด้ ตะไคร้ ผัก ผักสวนครัวปลูกไว้นำนา พอดีกลับเมือเกี่ยวข้าวเก็บมา ยังเหลือใช้อยู่ กลับมาเป็นครึ่งเดือนแล้ว หั่นตะไคร้ ตะไคร้ปลอดสารพิษด้วยนะพี่น้อง หั่นตะไคร้ หั่นตะไคร้เพื่อตำเครื่องแกง ตะไคร้หอมๆ ขาวๆ อวบๆ ใส่การตำ ใส่ครกหินในการตำ สิได้ละเอียด ตะไคร้ พริก หอมแดง สำหรับเครื่องแกง เครื่องแกงอ่อมก็สิมีตะไคร้ พริก หอมแดง แต่ถ้าจะเป็นเครื่องพริกแกงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเป็นตำพริกแกงก็จะเป็นตะไคร้ แล้วก็พริก กระเทียม กะปิ ผิวมะกรูด แล้วก็กระชาย อันนั้นเขาเรียกพริกแกง อันนี้คือพริกแกงลาว แล้วก็พริกแกงไทย ตำคล้ายๆ กัน แต่วัตถุดิบในการปรุงจะไม่เหมือนกัน ก็ตำไปได้สักพักแล้ว ไม่ถึงกับละเอียดมาก โขลกหยาบๆ อ้าว จุดไฟตั้งหม้อ จุดไฟตั้งหม้อ เพื่อสิคั่วกบพี่น้อง ใส่น้ำลงไปซะก่อนหน่อยหนึ่ง การสิเฮ็ดแกงอ่อมนี่เขาบ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง ตอนแรกใส่น้ำลงไปหน่อยเดียวเพื่อสิคั่วเครื่องแกง เพื่อจะคั่วแข้งเครื่องแกง
อะไร เดี๋ยวใส่
น้ำลงไปแล้วก็รอน้ำเดือด ถ้าเป็นผัดก็จะเป็นน้ำมัน แต่ถ้าจะเป็นคั่วเป็นแกงเราต้องใส่น้ำ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป คั่วให้หอมพี่น้อง ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไป แล้วก็คั่วให้หอม เบิ่งบักพริก บักแข้ง พริกนี่เอาไว้เป็นลูกโดด พริกหลอ หรือว่าบางคนก็เอิ้นลูกโดด ใส่ลงไป เพราะว่าแกงเราจะแกงไม่เผ็ด เราจะอาศัยกินลูกโดดเอา ใครชอบเผ็ดก็กัดลูกโดดไป คั่วพริกแกงให้แห้ง เบิ่งผักแหน่บ่แม่นน้อยๆ
ไปนอนพุ้น
สองถาด สองกะละมังเลย ล้างแล้ว คั่วเครื่องแกงต่อ คั่วจนเครื่องแกงแห้ง แล้วก็ส่งกลิ่นหอม แล้วค่อยใส่กบลงไป กบที่เฮาสับไว้ก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง กบนี้จะลอกหนังนะ บางคนจะไม่กินหนัง บางคนก็กินหนัง บางคนก็ไม่กินหนัง แต่ลอกดีกว่า ลอกแล้วก็จะกินได้ถนัดใจหน่อย ใส่กบที่สับลงไป กบ 1 กิโลพุ้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้แกงหม้อบักใหญ่เลย เครื่องแกงก็เลยต้องตำหลายแหน่ ทุกอย่าง ใส่ลงไป คั่วให้สุก คั่วให้หอม โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำอีก รอให้เดือดแล้วค่อยคนพี่น้อง บ่ซั้นมันสิคาว แต่ว่ากบเป็นกบบ้านเฮาสิบ่คาวดอกพี่น้อง ยิ่งหน้านี้นะ ถ้าได้กบ กบไงอะ กบจำศีล สิคั่วแซ่บเลย อ้าว ขั้นตอนการปรุง ขาดไม่ได้ต้องมีน้ำปลาร้า ปลาร้านี่เป็นปลาร้าสดเด้อพี่น้อง บ่แม่นปลาร้าต้ม ปลาร้ายายหอมไก่ นำมาจากอำนาจเจริญคือกัน เอาปลาร้าใส่แกงเราจะใช้เป็นปลาร้าสด แต่ถ้าเป็นปลาร้าใส่ส้มตำเราจะใช้เป็นปลาร้าต้ม ผงชูรส 1 ช้อน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อันนี้เกลือเด้อจ้า บ่แม่นผงชูรส อย่าตกใจ ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติความนัว ความเค็ม สูตรของแม่น้อยนี่สิใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อนี่พี่น้อง เพื่อให้มันหอมสำหรับแกงอ่อม บางคนก็สิใส่ข้าวคั่ว บางคนก็สิใส่น้ำข้าวเบือ บางคนก็สิใส่ข้าวจี่ อันนี้บักแข้ง หรือภาษากลางเรียกว่า อะไร มะเขือพวง เอาใส่ลงไปคั่วพร้อมกบเลย เพราะเราต้องการให้มันเปื่อย บักแข้งถ้าไปใส่พร้อมผักนี่มันสิบ่เปื่อยพี่น้อง ถ้าผู้เฒ่านี่สิหยำบ่ได้ ผู้เฒ่าบ่มีแข้ว พอแห้งแล้ว หม้อจนหอมแล้วเกือบไหม้ เติมน้ำยานางลงไปพี่น้อง น้ำยานางจะใช้ในการอ่อม บางคนก็สิบ่มักก็บ่ต้องใส่ ถ้าแกงหน่อไม้ น้ำยานางใส่ลงไปนี่สิลดความขมของหน่อไม้ ถ้าแกงอ่อมจะเพิ่มรสชาติให้อร่อย ปิดฝารอเดือดพี่น้อง พอเดือดแล้วใส่บวบลงไป อะไรที่มันสุกยากๆ เราใส่ลงไปก่อน คนสักหน่อย คนแล้วก็รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง
มันสิเอานี่ไปส่งอัน
พอเดือดอีก เฮาก็ใส่ผักใบ
จั่งซื้อมา
ผักใบเฮาสิใส่ทีหลัง เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้มันเปื่อย ใส่ลงไปผักหนึ่งสวน หนึ่งสวนจริงๆ มีฮอดถั่วพูเด้อพี่น้อง ถั่วพู ผักกาดดอก เสร็จแล้วจ้า อ่อมกบ